อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เพิ่นได้มีการบูรณาการหน่วยงานขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่ค่ะ นายนพดล จอมเพชรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีการประชุมโครงการทบทวนถอดบทเรียนแนวทางนะคะ การขับเคลื่อน การดำเนินงานกลไกส่งต่อระดับชาติเกี่ยวกับปัญหาการค้ามนุษย์ ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ทั้งนี้ค่ะ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดประชุมและเตรียมกลไกการส่งต่อระดับชาติ หรือ NRM ค่ะ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ ที่ถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติ ซึ่งแต่ละจังหวัดเองค่ะ มีการทบทวนกลไกการส่งต่อระดับชาติ ก็คือเพื่อให้คำนึงถึงแผลทางจิตใจ คำนึงถึงผู้เสียหายเป็นหลัก ครั้งนี้เองค่ะ ก็ได้มีการนำสหวิชาชีพและคณะอนุกรรมการการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ระดับจังหวัด มาร่วมหารือกันถึงแนวทางและผลการดำเนินงานกลไกนะคะ ส่งต่อในระดับชาติ ถึงแม้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสิมีสถานการณ์การค้ามนุษย์ที่บ่รุนแรง แต่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ รวมไปถึงการเตรียมการวางแผนการสร้างกลไกการส่งต่อระดับชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่ในช่วงของการรับแจ้งเหตุ กระบวนการคัดแยก กระบวนการคัดกรอง รวมไปถึงการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ซึ่งให้ทุกภาคส่วนได้ร่วม และก็มีการซอยกัน ถ้าพบเห็นนะคะ ก็มีการแจ้งข่าวหรือว่าเบาะแส การขอความซอยเหลือ หรือว่าการตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์นี้ โดยให้แจ้งนะคะ มาที่หมายเลข 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ